มีแกล้มบักส้มผักนำเด้อจ้าพี่น้องจ๋า บักพริกจ้า ลูกโดดนะคะ บางคนก็เรียกว่าลูกโดด อุ้ย
อืม
ขอกินคำนี้เลยเด้อ
กระเทียมบักหลายหนึ่งนี่มา มา
คำนี้เลยเนาะ อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
มาพ้อกันอีกแล้วค่ะก็หนุ่ยกับเบียร์ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินส้มยักษ์ค่ะอู้ยก้อนบักใหญ่ ราคาสามร้อยห้าสิบบาทสั่งเขาเฮ็ดค่ะพี่น้องค่ะ มาจากแซ่บๆนำกัน มีแกล้มบักส้มผักนำเด้อจ้าพี่น้องจ๋า บักพริกจ้า ลูกโดดนะคะ บางคนก็เรียกว่าลูกโดด
เพิ่มบักพริก
ฮะ
เพิ่มบักพริก
เออบักพริก อ่ะมาจากแซ่บๆนำกันจ้าป้าอ่ะ ข้าว
มาเด้อครับพี่น้องครับ อืมพี่น้อง
หิวข้าวบ่
หิวข้าวครับ
<laughs> มาจ้ะ
มาเด้อครับมาเด้อ
อืม
ขอความ
พี่น้องจ้าจะแซ่บบ่ส้มเนื้อได้อจ้ะเนี่ย อืม อืม ส้มผักจ้ะ อืม
อืม ครับ อากาศก็ร้อนคือเก่าพี่น้อง
อืม
ร้อนคือเก่าอากาศก็ดี
หอยแห้งจ้ะ จ้ะ อืม
อืม หอมกระเทียมเนาะ
อืม ใครบอกคือบ่เผ็ด
อืม
มีคนมา พริกกับบ่เผ็ด ลองมากินเบิ่งจ้ะ
อืม
<laughs>
เผ็ดอยู่ แต่ว่าที่เผ็ดหน่อยเผ็ดหลายเนาะ
อืม เทียมอ่ะ หนูบ่ได้เอากระเทียมมาอุ้ย
อืม
ขอกินคำนี้เลยเด้อ
กระเทียมบักหลายหนึ่งนี่มา มา
คำใหญ่เลยเนาะ อืม ผักกาดหมดเหรอ
หมดมั้ง บ่เห็น
อยากกินผักกาด
อืม
สมจ้ะใส่กระเทียม
หอม
อืม หอมจ้ะ อืม พริกมีสองพัน แม่ปลูกอะไรบ้าง พริกชี้ฟ้าด้วยเหรอ พริกชี้ฟ้า
พริกบ้าน
อืม
อืม ขอบคุณครับ
หืม
พริกมา เข้ากันครับพี่น้อง
บักทั่วซื้อหรือว่าบักทั่วปลูก
ซื้อ ซื้อมา
สูบปลูกเองบ่ได้ มันบ่หวาน
แต่ว่าหวานนี่เลยตัวนี้
หืม
หวานอยู่ในซิมหนึ่ง
ปาดแข็งแข็ง มัมเนี่ย แข็งแข็งเลยจ้ะ
หม่ำเนื้องัวหนักพี่น้อง
อืม อืม โอ้ย ต้องเผ็ดต้องสับ เมนูกินกินข้าวหลาย
สมเนาะ
ๆอืม
อืม
อืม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 
อืมเนาะ
มดกัด มดกัดดัก ใกล้สิสงกรานต์ละ เด็กน้อยก็นับมื้อนับวัน
อืม
เนาะป๊าป๊าเนาะ
เตรียมทะเล
อยากไปเล่นสงกรานต์
บางมันก็เล่นกันเลย
ปีนี้ปีนี้ ปีนี้ก็จะได้ลงไปอุบลนะคะทุกคน ลงไปเล่นอยู่อุบล
บางบางบางบ้านก็ เล่นนะครับ
อืม
อืมน้ำตาแตก เนาะ
เผ็ดเนาะ
อืม เผ็ดอยู่
แต่มันเข้ากันไง
แซ่บ
เข้าไหม
อืม
กินอย่างอื่นมันก็ไม่เข้าเนี่ย แต่หมักเกลือมันแซ่บ
มันก็ต้องแซ่บเนาะ
อืม
ปวดทั่วกับหอนพี่น้องโอ้ย หอนทั่ว ถืออาเลียด
เผ็ดบ่เผ็ดน้ำมูกไหลอ่ะ
อืม
ก่อนนี้ไงเลย
อยากพี่น้อง
<laughs> น้ำตาแตกอ่ะ
พ่อเผ็ดล่ะ
เสียงเสียงเพลงมาจากไหนว่าป่า
เริ่มมีงานครับ
อ๋อ พระ
พ่อ
เอาอีกไหม เอาละค่ะพี่น้องคะแซ่บค่ะกินข้าวเนาะค่ะพี่น้องคะกับส้มงัวยักษ์ค่ะเป็นส้มเนื้อห่อใบตองนะคะแต่ว่าเบียร์สั่งทำนะคะ ก้อนเนี้ย สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ กินแบบสะใจจุใจเนาะทุกคนเนาะแกะออกมาก่อนหนึ่งแบบนำโหลดค่ะพี่น้องคะแกมก็บอกพริกเผ็ดๆค่ะ
สะใจ
ถ้าว่าบอกพริกหวานบ่เผ็ดก็ มาลองกินเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ ไผมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบียร์กับหนุ่ยนำแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ เบียร์กับหนุ่ยขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ